ซุ่มทำอะไรยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่า
เป็นโปร
ซุ่มไว้อยู่
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงซีรีส์หรือว่าการแสดงหรือว่าอะไร
อุ๊ย บอกได้ไหมอ่ะ
เออยังไง เออเดินได้เธอจะต้องปล่อยแล้วนะ
ได้แหละเดือนหน้าแล้วเหรอครับ
แง้มอ่ะแง้มแง้ม
แง้มแง้มเหรอครับ
อ่ะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
เอา เดายากเลยทีเนี้ยพี่ยากเลยลูก
<laughs> เกี่ยวกับหูครับ นั่นแหละครับ
เออ
เออ
<laughs> ยังบอกไม่ได้นะแต่เดือนหน้า
เออ
เออ เราไม่ได้ เอาไม่พูดดีกว่าครับ <laughs> แต่ว้าวว้าวอันนี้ว้าวเลยครับ
อ่ะแต่ว้าวแต่ว้าวแน่นอน
เป็นสิ่งที่นุ้นยังไม่เคยทำมาเลยสักครั้ง
เออ
ก็ ไม่เคยทำแบบไม่เคยทำ แนวนี้ครับ
เออ
จริงๆ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเจอกันฉ่ำกว่านี้อีกครับ แต่ว่าเดือนหน้าจะเน้นด้านแบบว่า festival ครับแต่เดือนนี้ก็ดีแล้วครับให้ออกมาบ่อยๆบ้าง
อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆจะคิดถึง
จริงๆนุ้นมีโอกาสพักบ้างไหมถามจริงๆมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมเหมือนทำงานเหมือนแทบไม่ได้พักเลย
มีอยู่บ้างบางช่วงครับ แต่ว่าช่วงนี้แบบถ่ายซีรีส์ด้วยที่หายๆไปก็ ไม่ได้หายไปแบบอยู่เฉยๆครับ มีงานรับด้วย แล้วก็ถ่ายซีรีส์ค่อนข้างเยอะด้วยครับอย่างล่าสุดที่ปล่อยเพลงญี่ปุ่นออกมา
อืม
อันนี้ก็ไปแอบทำมาแบบไม่ได้บอกใครครับไม่ได้บอกทุกคนก่อน
อ่าฮะ ปล่อยเพิ่งปล่อยได้ประมาณสัก3-4 วัน
ประมาณ 4 วันครับ
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับเพลงนี้นุนิว
ก็รู้สึกว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเนาะครับ ก็ ผมชอบเพลงนี้นะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชอบกันขนาดไหน เพราะว่าเราแบบเพิ่งปล่อยไป 4 วันด้วย แล้วก็ยังไม่ได้เคยร้องให้ทุกคน ฟังเลยสดๆสักงานครับ ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาร้องให้ทุกคนฟัง แล้วก็ดูว่าจะร้องตามได้ไหม ถ้าร้องตามได้แสดงว่าชอบ ถ้าร้องตามไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบ
แต่เห็นก็มีแฟนๆแฟนๆเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบพิมพ์มาเยอะพอสมควรเลยนะ
<laughs>
เออในคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่น
เออในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็ จริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักครับเพราะว่าผมอะไปญี่ปุ่นหลายรอบมากแล้วแบบไปแบบโอ้โฮตั้งหลายหลายปีแล้วปีละหลายครั้งด้วยครับที่ผ่านมาไปจัดแฟนมีตไปจัดคอนเสิร์ตไปแบบทำ project ลับๆเยอะแล้วก็แฟนๆญี่ปุ่นก็คือน่ารักน่ารักกันทุกครั้งเลยเขาเรียบร้อยน่ารักครับ
ยากไหมครับกับการที่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ
ยากไหมก็ ยากนิดหน่อยครับ ถ้าเรื่องสำเนียงอันนี้ผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้างจากการดูการ์ตูน
อ๋อ
ดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วครับก็เลยอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ยากเลยคือการสื่อสารกับ สื่อสารในช่วงเวลาที่เราทำงานกับทางฝั่งญี่ปุ่นครับใช่แต่ว่า
ญี่ปุ่นนะฮะ
ทุกคนเหมือนมีดนตรีมาเชื่อมเข้าหากันก็ทำให้แบบอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับ
อ่า สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ไม่ยากสำหรับพี่นิวเลย
ก็ไม่ยากครับเพราะเพลงนี้แบบเป็น First Day at Shibuya ครับก็แบบ
อ่า
feel สดใสสดใส
ใช่
น่ารักน่ารักอยู่แล้วครับ
ซึ่งมันก็ตัวนุนิวเลยนะ
ก็เหมือน ก็เป็นตัวผมแหละครับ <chuckles> เพลงนี้ไม่ได้แหวกจากผมสักเท่าไหร่ครับ
อ่า เออ
ดีใจไหมกระแสตอบรับก็คือดีเลยยอดพุ่ง
feedback กลับมามีโอกาสได้เข้าไปดู
เร็วมากอืม
กี่วัน
ก็เข้าไปดูแล้วครับแล้วก็ดีใจดีใจมากเลยเหมือนทุกคนก็อย่างเวลาที่ยอดวิวขึ้นแบบ
เดี๋ยวน่าจะไปงานคอนเสิร์ต
หลักแสนอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมี road to ปึ๊บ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 วิวอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวจะอาจจะถึงวิวเท่านี้เท่านี้แล้วนะ
อืม
เหมือนแบบทุกคนคอยให้การ support อยู่ตลอดเลยแต่ว่าจริงๆปีเนี้ยยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกครับ
โหนี่มันปลายปีแล้วนะเหลือเดือนเดียวแล้วนะปีนี้อีกเหรอ
ใช่ครับปีนี้
เซอร์ไพรส์เหรอ
ปีนี้อีกเหรอ
ก็คือเดือนหน้า
ยังมีอีกเหรอนุนิวยังจะมีอีกเหรอ
<chuckles> ปีนี้ก็คือเดือนหน้าแหละครับ <chuckles> เหลือเดือนสุดท้ายแล้วเดือนหน้าจะมีอะไรก็รอดูครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็ไปแล้วครับไป
เธอ
จัดคอนเสิร์ต นุนิว Dreamcatcher in Japan ครับก็จัด1วัน2รอบครับซึ่งระหว่างที่ไปก็จะมีวันที่ไปโปรโมทเพลงด้วยแล้วก็มีงาน
ด้วยอ่ะ
fansign ด้วยครับที่นู่นก็ทำงานหลายวันเหมือนกันครับที่นู่น
แสดงว่าคิวแน่นมากเลยตารางคิวตารางงานที่นู่นน่ะที่เวลาไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ก็แน่นอยู่ครับเหมือนแบบไปก็คือ ทำงานเกือบทุกวันแล้วก็อาจจะมีพักบ้างนิดหน่อยพอหายใจหายคอครับแต่นอกจากโปรโมทแล้วก็งาน fansign แล้วก็คอนเสิร์ตก็จะมี งานลับอีกนิดหน่อยครับ <chuckles> ลับอีกแล้วมีแอบ
งานลับแกจะแอบทำอะไรอีก แกรับอีกโอเคโปรเจกต์ลับเยอะนะเราอ่ะ
<chuckles> ใช่ครับก็แอบแต่เนี้ยทุกคนก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อย่างคอนเสิร์ตที่นำไปนี่คือเป็นฉบับย่อใช่ไหมจากที่เราเห็นที่เมืองไทยจากที่แล้ว
ใช่ครับสเกลลดลงเยอะพอสมควรเลยครับเพราะว่าเนื่องจากแบบกฎของทางญี่ปุ่นที่นู่นครับของทางต่างประเทศว่าแบบจัดได้เท่านี้เท่านี้กี่ชั่วโมงนะสเกลเท่าไหนเท่าไหนครับใช่ก็จะลดเพลงลงมาเยอะพอสมควรแต่ว่าก็จะเหลือเพลงที่แบบทุกคนน่าจะอยากดูอีก
อืม อ่า
ไว้ครับเยอะเลย
line up เพลงสองรอบเหมือนกันไหมจัดสองรอบใช่ไหม
ใช่ครับจัด2รอบ line up เหมือนกันไหมมีที่ไม่เหมือนด้วยครับใช่ตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังแบบเนี่ยเพลงนี้อยากร้องวันนี้ใหม่รอบนี้อีกเพลงหนึ่งก็อยากร้องอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า แสดงว่ามี perform ใหม่ๆบนเวทีให้ได้แฟนคลับแฟนๆได้ดูด้วย
มีครับทุกคนน่าจะชอบชอบเลย
ฝึกพูดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูดแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฝึกพูดไหมไม่เลยครับ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
<laughs> ไม่ได้ฝึกเลยครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะฝึกร้องเพลงมากกว่าครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ทยอยจำเนื้อเพลงเพราะว่าจริงๆเพลงญี่ปุ่นน่ะจำเนื้อเพลงยากมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แบบเนื้อเพลงเขาไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไรอย่างท่อน
เออ
Hook เพลงไทยอย่างเงี้ยจะเนื้อเพลงซ้ำกันทุก
เออ
Hook แต่อันเนี้ยเพลงญี่ปุ่นบางเพลงคือแบบ Hook แรก Hook 1 Hook 2 เปลี่ยน Hook 3 เหมือนเอามารวมกันแล้วก็
สองปีแปดเดียวครับเปลี่ยน
ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยครับเนื้อเพลงเยอะแต่ว่าเพลงเขาเพราะเพลงน่ารักชอบครับ
อ่า แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงนี้ได้โชว์บนเวทีแน่
ได้โชว์ครับ ชิบูย่าครับ
ไม่ถามจริง
บอกเลยก็ได้ได้ร้องแน่นอน <laughs>
ชิบูย่า ทำงานเยอะขนาดนี้เรา plan จะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่านุนิวเนี่ย เมื่อก่อนบอกจะเอาเงินไปซื้อบ้านตอนนี้บ้านราคานุนิวเท่าไหร่กันแน่
<laughs> ตอนนี้ก็ดูๆอยู่แหละครับก็ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็ น่าจะเอาจริงๆถ้าซื้อบ้านอะน่าจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันเลยครับ ใช่
เรามี plan ในใจว่าสิว่าเออบ้านเราจะต้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
อาจจะไม่ได้แบบแพงมากขนาดนั้นครับ แต่ก็ดูๆอยู่ <chuckles> จริงๆไม่อยากซื้อแพงมากอยากซื้อที่แบบ มัน พอดีกับครอบครัวแล้วก็พอดีกับแบบ จำนวนคนที่อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าซื้อใหญ่เกินจริงๆตอนแรกอะจะดูบ้านที่แบบใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าม้าบอกว่าไม่เอามันใหญ่เกินเดี๋ยวแบบวันๆผมก็ออกมาทำงานข้างนอกแล้วเดี๋ยวป๊าม้าอยู่บ้านสองคนกันเงี้ยให้อยู่กับใครอะบ้านเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเดี๋ยวเจอ Ghost <chuckles> ทำไง <chuckles> ทำความสะอาดบ้านไม่ไหวด้วยครับก็เลยเอาแบบขนาดพอเหมาะดีกว่า
เออ เออ <laughs> อย่างนี้ปีนี้หรือปีหน้าจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้สักทีว่าเออซื้อบ้านสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าปีหน้า
ปีหน้า
น่าจะแบบมีแววแล้วครับเพราะช่วงนี้ก็ดูๆครับ
เล็งทำเลไว้ยังไงนุนิว
เล็งไว้ แล้วครับตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะอยู่แถวไหนดีจะขยับ เพราะว่าผมมาเป็นพระประแดงบอยเนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นพระประแดงบอยที่คนรู้อยู่แล้วแต่ว่า
เรียบร้อย เออ
ก็กำลังคิดว่าจะขยับเข้ามาอยู่ในเมืองดีไหมหรือว่าจะแบบ
เออ
แต่ถ้าห่างจากที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าป๊าม้าจะเหงาหรือเปล่าเพราะว่าญาติๆก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับนี่ก็ขอไปชั่งน้ำหนักกันอีกสักหน่อยครับ